คุณดาวบอกว่า 37 สัปดาห์ 3 วัน อยากคลอดเองมีวิธีแนะนำไหมคะ <laughs> มันไม่มีวิธีอะไรแนะนำ 100% หรอกนะคะ ว่าทำยังไงถึงจะคลอดเองได้นะคะ เพราะว่าอะไร เพราะว่าการจะประเมินว่าคุณแม่จะคลอดเองได้หรือไม่ได้อะมันไม่ได้ มันมีปัจจัยหลายๆอย่างนะคะหมอยกตัวอย่างนะคะ 1 คือน้ำหนักน้องนะคะ ถ้าตัวใหญ่เกินไปนะ ใหญ่กว่าเชิงกรานอย่างเงี้ย ก็อาจจะคลอดยากนะคะ 2 คือท่าของเด็กนะคะ ว่าเด็กเป็นท่าศีรษะหรือเปล่านะคะ 3 คือความกว้างของเชิงกรานคุณแม่ว่ากว้างโอเคไหมนะคะ 4 คือความพร้อมของปากมดลูกนะ ว่าปากมดลูกเนี่ยพร้อมไหมนะคะ แล้วก็ อีกอันนึงก็คือตำแหน่งของรกนะคะ ว่ามีรกเกาะต่ำหรือเปล่านะคะ ถ้ามีรกเกาะต่ำเนี่ยคลอดเองไม่ได้อยู่แล้วนะคะ ก็ส่วนใหญ่ก็จะประเมินประมาณนี้นะคะ ถ้าปัจจัยทุกอย่างมันลงตัวมันได้แล้วคุณแม่ใจสู้นะคะ ส่วนใหญ่ก็คลอดได้นะคะ
ซินเซีย เพื่อสุขภาพคุณแม่หลังคลอดและน้ำนมคุณภาพ วัยทำงานที่อ่อนเพลียขาดการพักผ่อน วัยทองที่ทานข้าวไม่ค่อยได้ อ่อนเพลีย